ทำเมนูอะไรแมงวันถึงเยอะขนาดนี้ ยายกานทำเมนูอะไรนะ แมงวันเพียบเลย หมึกบ่ได้ล้างจ้ามันสิเป็นแมงวันมันสิหลาย หมึกสดๆขึ้นมาจากเรือจ้ะ ยายกานบ่คันได้ล้างน้ำมันเข้มเพิ่นออก ก็เจ้าบ่ได้ดองน้ำมาเด้อพี่น้องหมึกสดๆเลย เฮ็ดบ่คันได้แล้วอยู่ยังอยู่ งามคักพี่น้องสดๆเลย ก็เจ้าก็บ่ได้ดองน้ำดองเกลือมาบ่ได้ใส่สารอีหยัง มีคนทักหลายคนอยู่เด้เพื่อนๆจ๋า ก็เจ้าว่าหมึกบางสะพานใส่ยาแม่นบ่เพิ่นว่า บ่ได้ใส่เด้อจ้ะ ยายกานอยู่บางสะพานมาเกือบ20-30 ปีแล้ว ยายกานบ่เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดจักเทื่อเด้อจ้า ขึ้นมาจากเรือกันก็เจ้ากันดองเข้มน่ะอาจจะแม่น แต่ดองยาบ่มีดอก เพราะว่าหม่องที่ยายกานอยู่นี่มันเป็นหม่องจอดเรือน้อยๆมันบ่แม่นอ่าวใหญ่ ถ้าเป็นอ่าวใหญ่ก็เจ้าได้ของหลายๆก็สิแม่นอยู่นั่นล่ะอันนี้อ่าวน้อยเรือมาจอด เรือจอดบ่กี่ลำจ้ะ ที่ลุงหมายเขียนอวนอยู่กะ5-6 ลำ5-6เจ้าของ บ่หลายที่ หม่องอื่นก็เจ้าเป็นสิบเป็นเศร้าลำป่าหมึกมันหลายมันก็สิแม่นคือจังก็เจ้าว่าอยู่ แต่ว่าหม่องยายกานอยู่ยายกานการันตีได้เลยว่าบ่มีเด้อจ้า กินได้ บ่ต้องคิดเลย หมึกงามคัก ยายกานที่ทำความสะอาดแบบที่ว่ายังบ่ทันได้ล้างน้ำเด้อพี่น้อง แต่ล้างน้ำแล้วหมึกเขาสิเน่าไวมันสิพองน้ำ พองน้ำบ่แซ่บ พี่น้องเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะบอกยายกานมาในยายกานคิดบ่ออกเลยนี่ ผัดกะเพราแล้วก็ผัดพริกแกงแล้วก็ผัด เฮ็ดหยังกินวะ บอกเมนูมาให้นี่เด้อ แมงวันมันหอม ถ้าเฮาล้างออกแล้วมันก็สิบ่หลายปานนี้เด้แมงวัน เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ล้างน้ำเค็มออก น้ำเค็มกับหมึกสดมันก็เลยเป็นแบบนี้พี่น้อง ควักไส้มันออกนำเด้อยายกานควักไส้ แล้วแล้ว งามคักเนาะ แล้วยายกานสิล้าง ล้างงามๆมาให้หมู่เบิ่งเด้อ ถ้ายายกานอันเอามาแช่น้ำล้างเฮ็ด มันโดนมันก็สิอมน้ำมันสิบ่แซ่บ แบบนี้ถ้ายายกานผัดนะผัดได้เลยจ้ะ บ่ต้องอันลวกน้ำถิ่มเด้อจ้ะ มันสด หมึกสด แบบนี้ ยายกานไปล้างสิมาให้หมู่เบิ่งอันอวยสวยงามๆ สิเฮ็ดเมนูหยังกินก็บอกเด้อพี่น้องเอ้ย อยากกินเมนูใดก็บอกยายกานเด้อ ไปล้างมาแล้วพี่เพื่อนๆ งามคัก หมึกสดแฮง ล้างก็บ่อยากล้างใส่น้ำไว้โดนดอก บ่อยากแช่น้ำไว้โดนดอกเพื่อนๆ มันสด บอกเมนูมาแหน่พี่น้องเอ้ย ยายกานบ่จักสิเฮ็ดต้มจืด ยายกานก็เฮ็ดอะเด้ มื้อนั้นแต่ยายกานบ่ได้ลง ต้มยำบ่ แกงอ่อมบ่ ยายกานเฮ็ดมาเบิดอะเด้ ยังบ่ทันได้เฮ็ดแต่ตอนอันกินดิบนี่ล่ะ ยายกานบ่กล้ากินพี่น้อง เนี่ยหมึกเนี่ยกินดิบได้สบายเลยนี่ เขาเจ้าบ่ได้ดองอิหยังมาทั้งสิ้น น้ำก็บ่ได้ดองมา เห็นบ่ สังเกตได้เลย ถ้าเฮาเอาใส่น้ำแป๊บเดียวแหละ เพิ่นสิอิ่มน้ำเลย หมึกอะ แม่ค้าก็สิได้ขึ้นอีก เขาบ่ต้องดองยาดองหยังให้ยากดอก เขาเอาใส่น้ำซื่อๆนี่มันก็พองแล้วหมึก ยายกะ สมมุติว่าหมึกโลหนึ่งนี่ได้โลครึ่งแล้วนี่ เกือบ 2 โลพู้นแล้ว คันแช่น้ำไว้จั่งซี้ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นสิดองน้ำดองน้ำแข็งไว้อะ หมึกเพิ่นก็สิพองขึ้นแบบนี้ล่ะนี่ มันอมน้ำอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง ในโตเพิ่นนี่ล่ะ สังเกตเบิ่งโลด เมื่อกี้เนี่ยเฮาเฮ็ดอันหมึกบางๆหนึ่ง แต่พอเฮาเอามาล้างน้ำน่ะหมึกหนาปึ๊ดเลยนี่ น้ำเข้าไวเด้ เพิ่นกินน้ำ เพิ่นอมน้ำ แม่ค้าเพิ่นก็ได้ เขาก็ได้กำไรแบบนี้แหละเพื่อนๆจ้า หมึกบางสะพานกินได้เลยจ้า บ่มีดอก เพื่อนๆเคยถามเข้ามาอยู่ว่าเพิ่นเขาเจ้าดองยา มันบ่แม่นเด้พี่น้อง หมึกมันสดนี่ หมึกสดๆแล้วเขาเจ้าเอามาล้างน้ำ มันสิเป็นสภาพนี่ล่ะ นี่มันสิเป็นแบบนี้ล่ะนี่ สังเกตได้เลย มันสิเป็นแบบนี้ล่ะเพื่อนๆ แบบนี้คันเฮามองด้วยตาเปล่า เฮาก็ว่าเขาเจ้าใส่ยานี่ เจ้าบ่ได้ใส่ยาเด้อจ้านี่ เจ้านี่ที่ยายกานซื้อมานี่การันตีได้เลย หมึกพอมันโดนน้ำมันก็สิพองๆ ขึ้น เหมือนเขาเจ้าใส่ยา แต่หมึกอยู่หม่องอื่นยายกานบ่รู้เด้อ แต่อยู่บางสะพานนี่กินได้เลยจ้ะ บ่มีดอก มีคนทักเข้ามาถามหลายคนอยู่เด้ ยายกานบ่ได้ตอบ มื้อนี้ก็สิตอบเพื่อนๆ ซะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งที่ว่าเคยถามยายกานน่ะ เข้ามาเบิ่งแล้วกัน มาฟังที่ยายกานเว้าเด้อ เขาเจ้าบ่ได้อันนั้นมาดอกเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวยายกานสิไปล้างอีกน้ำหนึ่งเด้อนี่ หนวดเพิ่นบ่ทันได้แล้วดอก กินโลด ยายกานกินมาหลายปีแล้ว บ่มีดอก ยังมีขี้ติดอยู่นี่ ใส่หว่านใส่ยาบ่มีดอกจ้า หมึกบางสะพานกินได้สะอาดปลอดภัย ยายกานบ่มาอยู่นี่เกือบ 30 ปีแล้ว บ่ได้ยินข่าวว่าผู้ใดกินหมึกแล้วมีอันตรายเด้ บางพานบ่มีดอกจ้า มีแต่ว่าโรคความดันเบาหวานอย่ากินหลายแค่นั้น <laughs> ยายกานก็บ่ค่อยมักกินดอก ยายกานก็มีโรคประจำตัวอยู่ โดนๆ นานๆ หั้นเจอสดๆ จั่งซี้ ยายกานกินได้นี่ งามคัก งามคักเพื่อนๆ เอ้ย เดี๋ยวยายกานสิไปล้างอีกจักสองน้ำพุ้นล่ะ จั่งสิเอาคิดเมนู สิเฮ็ดเมนูหยังก็บอกเด้อจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า เบิ่งดูผุ้นแมงวันจ่อขี้เพิ่น <laughs> ขี้ปลาหมึก <laughs> สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากกินเมนูใดก็บอกเข้ามาเด้อ สิเฮ็ดให้กิน ยายกานเฮ็ดได้ก็ยายกานสิเฮ็ดให้กิน หมึกเรือใดพี่น้อง บ่แม่นหมึกอวนลาก คือจั่งตาหมายได้มาแดงๆ สวัสดีจ้า